สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ฮานอยรวมนะครับ ของวัน ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยตัวงวดของเลขนาคราช ของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปและแนวทางกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูแนวทาง มาดูผลสรุปกันเลยนะครับผม เลขนาคราชนะครับผม นะครับ วันที่เจ็ดนะครับมกราคมหกแปด ข้างบนนี้นะครับผมเป็นมัดรวมหุ้นตลอดทั้งวันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะนำไปใช้งานก็เอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ นะครับและสามารถนะครับผมเลขราชเอามาเช็คกับเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมข้างบนด้วยแล้วก็ ข้างล่างนี้ด้วยนะครับข้างล่างจะมีเก้าชุดนะครับนะครับ ข้างบนมีสิบห้าชุดนะครับใช้กับมัดรวมหุ้นทั้งวัน ข้างบนนี้ให้รูดแปด หก เจ็ด แปดนะครับผม นะครับก็เข้าหกไป นะครับเข้าหกไปหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าเจ็ดไป นะครับหนึ่ง สอง สองครั้งนะครับผม เข้าแปดไปหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับ ส่วนคู่เจาะนั้นนะครับผมคู่เจาะนั้นนะครับก็เข้าไปที่เจ็ด แปด นี่ครับผม เจ็ด แปดปกตินะครับ แล้วก็แปด สี่พิเศษนะครับ ส่วนเฉพาะนะครับห้าฮานอยนี้เก้าชุดนี้นะครับผมเก้าชุดนี้ก็ นะครับผมก็เข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับกาชาดนะครับ นะครับ ไม่งงนะครับผมหลักๆก็คือข้างบนนะครับผมถ้าประหยัดตัวก็ข้างล่างนะครับผมประหยัดตัวข้างล่าง ก็เอาไปพิจารณาเอานะครับผม มัดรวมนี้เล่นทั้งหุ้นทั้งวันนะครับผมใช้ได้กับหุ้นทั้งวันนะครับ ส่วนฮานอยนี้นะครับ นะครับ ก็ห้าฮานอยนะครับเฉพาะห้าฮานอย นะครับ บางท่านก็อาจจะเลือกแค่ตรงนี้นะครับเก้าชุดนะครับเก้าชุดห้าฮานอย <coughs> สถิติครับผมเก้าชุดนี้นะครับเข้าอย่างน้อยนะครับผมหนึ่งครั้ง แต่ในหนึ่งอาทิตย์นั้นก็จะมีหลุดบ้างนะครับผมหลุดบ้างแต่น้อยนะครับเข้าอยู่ แต่ตัวนี้นะครับเมื่อวานนะครับตัวนี้นะครับเดินทางมาสี่สิบเจ็ดวันนะครับเพิ่งหลุดไปนะครับตรงนี้ ตัวรูดไม่หลุดรูดแต่ตัวเจาะนะครับพูดถึงฮานอยนะครับ แต่หุ้นรอบโลกนั้นเข้าเยอะอยู่นะครับ เลขราชไม่ได้เข้าทำสถิติให้ดูนะครับผมแต่ว่าให้ เอฟ ซี นำไปเช็คสถิติเองนะครับผมเข้าดีครับผมสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับหุ้นรอบโลกนะครับผม นะครับ <coughs> นะครับ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับคุณรุ่งเรืองนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ได้นะครับผมส่งนะครับ นะครับค่าสมุดปากกาและค่ากาแฟมาให้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผม นะครับ ในน้ำใจนะครับอย่างมากนะครับผม นะครับ อย่างน้อยๆก็นะครับผมยังมีค่า วัสดุอุปกรณ์หรือค่าน้ำใจนะครับผมให้กับเลขนาคราช เพราะเลขนาคราชเองยังไม่มียังไม่ผ่านนะครับ กฎกติกาของ YouTube ใดๆเลยทำมาให้สองปีแล้วนะครับผม นะครับ นะครับผมก็ขอบคุณขอบใจอีกครั้งครับคุณคุณรุ่งเรืองนะครับผมคุณรุ่งเรืองนะครับผม พี่เขาก็เปิดร้านกาแฟอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมขอให้การค้า เจริญรุ่งเรืองนะครับผมโชคลาภก็ไหลมาเทมามีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะครับตลอดปีหกแปดและตลอดไปครับผม โอเคครับผมเรามาดูนะครับผม มาดูส่วนของเรานะครับผม นะครับ เลขลาดเขียนไว้แล้วนะครับผม มัดรวมหุ้นนะทั้งวันนะครับผมก็มีสิบห้าชุดนะ ในสิบห้าชุดนี้ก็จะมีนะครับผมสามารถนำมา เช็คกับเฉพาะกิจได้ส่วนตรงนี้คือ นะครับเป็นส่วนของเฉพาะกิจนะครับ ส่วนหน่อยห้าหน่อยนะครับเก้าคู่เจาะนะครับ เอาละครับเข้าใจแล้วก็มาดูครับ ห้าหก นะครับ นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ นะครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ นะครับ นะครับผมคัดให้นะครับหกชุดนะครับผมหกชุด ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ นะครับผม หกชุดนะครับ หกชุดที่คัดให้นี่ลงมาที่ ห้าฮานอยนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับผม ทำเพื่อนะครับผม ช่วยในการตัดสินใจนะครับผม มาดูสูตรสูตรฮานอยรวมห้าเก้าคู่นะครับผม ครับเลขลัด ทำแล้วนะครับผมหกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หกสอง ห้าสอง สี่สอง นะครับผม อันนี้คือห้าฮานอยนะครับผม เฉพาะแต่เอาตรงนี้วิเคราะห์ด้วยนะครับผม นะครับ เอฟ ซี จะเห็นได้ว่านะครับสูตรฮานอยนะครับสูตรฮานอยรวมนี่จะไปชนกับหุ้นรอบโลกนะครับชนไปที่ห้าศูนย์ หกศูนย์นะครับห้าศูนย์ หกศูนย์ แต่ส่วนตัวเลขราชชอบห้าศูนย์ หกศูนย์และสี่สองนะครับ ในในห้าฮานอยนี้นะครับห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่สองนะครับผม เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม ดูเป็นแนวทางนะครับผมดูเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับผม นะครับอย่าไปเน้น รายได้มากนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับผม เอาละครับผมท้ายนี้เลขราชขออวยพร เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ